สวัสดีครับผมวันนี้ก็เริ่มทยอยส่ง DIY ไปเรื่อยครับผมสำหรับ DIY ของเราตัวนี้ใบละ 5,900 บาท ตอนนี้เราก็เริ่มทยอยส่งไปเรื่อยแล้ว ตอนนี้ออเดอร์ก็เราก็จะแปะ 200 ใบแล้วครับผม ตอนนี้คนส่งก็ครับมารับถึงบ้านครับตอนนี้ครับผมครับรับถึงบ้านครับก็เริ่มส่งเริ่มแพ็คไปเลยครับตอนนี้ก็ออเดอร์ก็เยอะพอสมควรครับการผลิตการทำก็ยากพอสมควรครับผมอย่างตัวนี้ครับผมจะเป็น DIY 5.2 นิ้ว กลาง 3 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็แหลมอีก 2 ดอกครับสำหรับ DIY ตัวนี้ครับผมครับแล้วก็โลโก้เอกซาวอยู่ด้านข้างครับไว้ตรงนี้ไม่ได้ครับผมอยู่หน้าดอกครับผมครับเวลาเปิดแล้วมันสั่นแล้วมันนังครับผมเราเลยไว้ด้านข้างครับผมเพื่อให้ได้ดอกไม่สั่นครับผมข้างหลังก็มีครับ โลโก้เอกซาวครับผมบอกขนาดน้ำหนักก็9กิโลครับชั่งก่อนส่ง9กิโลครับผมน้ำหนักตู้ตัวนี้ครับผมทางด้านเพจบนครับผมตัวนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธ 2.1 จากเอกซาวเขาจะเป็นเบสกลางแหลมนะครับผมครับในตัวนี้ก็มีสวิตช์ปิดเปิดครับผมครับที่ชาร์จแบตครับที่ยังไม่ได้แกะออกนะครับของใหม่อยู่ที่ชาร์จแบต volume sub ครับตัวนี้ก็สามารถแยก sub กับกลางออกจากกันเลยนะครับผม sub เร่งแต่ sub อย่างเดียวครับผมนี่ครับ sub 2 volume เสียงกลางก็เร่งแต่กลางอย่างเดียวครับผมแยกอิสระครับ volume ไม่รวมกันครับตัวนี้ก็เป็น master รวมครับ master รวมครับตัวนี้ก็จะเป็นเช็คแบตเตอรี่ครับเช็คแบตเตอรี่เห็นไหมครับผมเช็คแบตเตอรี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียง aux จากโทรศัพท์ครับจากโทรศัพท์เสียงเข้าไม่ว่าจะเป็นมาจาก mix หรือมาจากโทรศัพท์หรือมาจากที่อื่นก็สามารถเข้าเสียงตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะมาจากทีวีก็สามารถเสียบเข้าตรงนี้ได้ครับผมมาทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงกันดีกว่ากับตู้ DIY 2.1 จากเอกซาวราคา 5,900 บาทครับผมครับ
คนอีสานคอยมาทำงานคอยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับ
ตัวนี้ก็พิเศษครับสามารถเปิดเบสเปิดกลางแหลมแยกได้เนี่ยผมเปิดแต่เบสนะครับผม ปิดเบสครับผมเอาแต่กลางครับผม
ปีใหม่สิได้พ้อกัน นี่คือ โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอ โอฮาโอละนอโอฮาโอฮาโอ ละนอ คิดฮอดบ่คิดฮอดคอยอยู่บ่
ครับตัวนี้ก็จะมีแบตในตัวครับการชาร์จแบต ก็ใช้ switching ชาร์จแบตครับผมการชาร์จแบตตอนแรกจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมไฟจะเป็นสีเขียวครับผมครับเวลาเราเสียบเข้าปุ๊บไฟก็จะเป็นสีแดงทันทีนี่คือไฟเข้าแบตแล้วครับผมครับแบตเตอรี่ก้อนนี้ก็ทำงานได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับผมแล้วแต่เราเปิดนะครับเราเปิดเบาเขาก็ไม่กินไฟถ้าเราเปิดแรง
ทางเด้อ
เขาก็กินไฟไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยครับผมครับทำให้การทำงานก็เวลาลดถอยลงเหมือนกันครับผมครับเหมือนกันครับแบตเตอรี่
คอยเป็นคนอีสานคอยมาทำงานคอยมาอยู่ตั้งนานหลายปีสิกลับไป คอยบ่เคยลืมเพียงหน้าเล่าไก่ ลมหนาวปีใหม่สิได้พ่อกัน
ครับก็มาดูการประกอบข้าวครับครับก็การประกอบก็ยุ่งยากหลายอย่างครับผมผ่านหลาย QC นะครับเห็นไหมครับผม QC ครับ QC ก็ผ่านประมาณ 3-4 QC ครับการติดหนงติดหนังติดหนังก็จะมี QC อีกหนึ่งคนครับติดหนังครับเขาก็ mark มาหนึ่งแล้วครับผมนี่ครับ QC มานี่เรื่อยๆครับผมอันนี้ก็รอขึ้นระบบครับ ครับฝั่งนี้ก็เป็นแผนกใส่พวกหน้าใส่พวก volume พวกอะไรทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับผมนี่อย่างอันนี้ก็ใส่หน้าเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมครับผม QC ติดอะไรเนี่ยติดเพจเบิร์ดอย่างเงี้ยครับผมแต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กัน QC ออกไปครับผมเพื่อได้งานที่เต็มร้อยส่งให้ลูกค้ามากที่สุดทำยากครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตู้ที่ทำยากครับเราประกอบโอ้โหใส่ power ใส่อะไรอย่างต่ำได้แค่วันละ 5-6 ใบเท่านั้นครับนอกจากเราทำ OT ตอนกลางคืนให้ได้10 ใบครับผมครับวันนี้ก็ไปก็มาจากใบเขานะได้แค่6ใบครับวันนี้ก็ไปได้แค่6ใบครับดูการแพ็คของเราครับผมครับเราก็จะแพ็คอันนี้อีกหนึ่งชั้นก่อนครับเพื่อส่งงานลูกค้าให้งานถึงบ้านลูกค้าถึงมือลูกค้าสมบูรณ์ที่สุดและได้คุณภาพมากที่สุดครับผมครับก็ผ่านไปครับกับตู้ DIY ใบละ 5,900 บาทออเดอร์จะแตะ200 ใบแล้วนะครับผมขอบคุณลูกค้าจริงที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีครับผมครับก็ใจเย็นครับสำหรับลูกค้าทุกท่านเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็จะได้แต่ละตู้แต่ละตู้ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับผมเอาละครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับผม